ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 264 ไอ้เด็กเวรนี่คิดจะหนีอย่างนั้นหรือตอนนี้ข้าโมโหแล้วนะ ทักษะกระดูกแขนซ้ายเคลื่อนย้ายพริบตาอะไรกันนะ ไปจัดการมาซะกะโหลกของมันเป็นของเจ้าฮึได้เลย ข้าคนนี้มาแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะเขาคือซันพวกเขาคือสปิริตต่อสู้โอหยางและซัน โอหยางและซันเขาหรือเขาเป็นใครกันน่ะ เขาคืออัจฉริยะด้านการบ่มพลัง ผู้บุกเบิกแห่งดนตรีพรสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดของมหาสมุทรเก้าดารา เกมไร้สาระผู้ชำนาญอาหารทะเล เย่อหยิ่งจองหองหลงไหลในอำนาจสุดๆมันเหมือนในฝันของข้าเลยในฝันข้าน่ะนี่คือคุณสมบัติที่ลูกชายข้าต้องมี นี่มันอะไรกัน ที่แน่พวกเจ้าจำเป็นต้องรู้ว่าโอหยางและซันเป็นสองวิญญาณยุทธต่อสู้ของเขาเขาคล้ายกับถังซานเขาเกิดมาพร้อมกับวิญญาณยุทธต่อสู้สองอย่าง โหนี่เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ แล้วเรื่องอาหารทะเลล่ะข้าอยากจะถามว่าเขามีวิธีกินแบบเด็ดๆบ้างหรือเปล่าเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ประเด็นเลยสักนิดนะ งั้นอะไรคือประเด็นล่ะประเด็นหลักก็คือก่อนถังซานเขาเป็นมือวางอันดับหนึ่งของผู้ท้าทายบททดสอบของเจ้าทะเลนะ ปูซันอยู่นี่แล้วไอ้หนูเจ้าหนีไปไหนไม่ได้หรอก ทำไมเขาถึงปรากฏตัวที่นี่ล่ะ เรื่องมันยาวนะถ้างั้นพลังของเขาคืออะไรตอนนี้เจ้ากำลังถามคำถามที่สำคัญที่สุดแล้วนะ ไม่ว่าจะพูดถึงทักษะด้านไหนเขาก็อยู่ระดับต้นๆทั้งนั้นแต่ถ้าจะพูดถึงพลังที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คงจะเป็น พละกำลังนะ อะไรนะไม่ใช่ความเร็วหรอกเหรอ ไม่ใช่ร่างกายของเขาต่างหากข้าเกรงว่าเขาคือผู้ที่มีกระดูกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่ใช่ไม่ใช่มันคือสัญชาตญาณต่างหากสัญชาตญาณการต่อสู้ของเขาสูงมากเลยทำให้เขาเป็นนักฆ่ามือฉมังนะ ไร้สาระความเร็วมันต้องเป็นความเร็วของเขาสิสำคัญที่สุดกระดูกอยู่แล้วมันคือพื้นฐานของการบ่มพลัง ถ้าเขาไม่มีสัญชาตญาณของนักฆ่างั้นทุกอย่างก็ไร้ประโยชน์ เอาใหม่ได้ไหมเนี่ยหยุดโต้เถียงกันสักทีข้าเกรงว่าทักษะของเขาที่พวกเจ้าพูดถึงน่ะมันไปถึงระดับใหม่อีกแล้วงั้นก็แย่น่ะสิ3ดาวกำลังกระพริบจาก7ความสับสนแห่ง9ดาว ฮะไอเด็กเวรนี่ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีอะไรอยู่นะโอซันจะขอใช้ของเพื่อจัดการเจ้าสักหน่อยข้าจะช่วยพี่ใหญ่จากด้านหลังข้าสักหน่อยก็แล้วกันดาวเบต้ากระพริบสัญชาตญาณการต่อสู้เพิ่มขึ้น ดาวแกมมากระพริบกระดูกกลายพันธุ์ ฮ่าฮ่ามาหาข้าสิข้าจะเล่นกับเจ้าสักหน่อย ยิ่งดูก็ยิ่งแข็งแกร่งซันเจ้าจัดการมันเลย ช้าก่อนข้ามีคำถามพวกเราไม่สู้กันได้ไหม ฮ่าฮ่าแน่นอน ว่าไม่ เขาคิดจะจบชีวิตข้าด้วยการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเจ้ามองไปทางใดกัน ระวังหน่อยก็แล้วกัน ทักษะวิญญาณยุทธที่ 5 จักรพรรดิเงินคาม หอกทรราช การโจมตีแห่งชัยชนะนี่แหละเหตุผลทำไมเขาถึงเป็นพี่ซาน พวกท่านไม่คิดว่ามันเป็นการดูถูกเขาไปหน่อยอย่างนั้นหรือ เขาคือเซนต์9ดาวคนก่อนนะ ไม่ดูพิเศษงั้นหรือ นี่มันเจ็บนะโว้ย ฮ่าฮ่าข้าแค่ล้อเล่น ไหลรอยขีดข่วน นี่มันกระจอกเกินกว่าจะเรียกว่าคันด้วยซ้ำ ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะ ข้ามันก็แข็งแกร่งเกินไป ข้าแหละอยากเป็นคนไม่สำคัญจริงๆ แต่ความแข็งแกร่งของข้ามันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นนะสิ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ